I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม minecraft กันอีกแล้วในเวอร์ชัน 1.12.2 นะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิว mod ครอบครัวนะครับผมฟังไม่ผิดหรอกครับ mod ครอบครัวนั่นเอง จะเป็นไงก็ไปดูกันเลยเนี่ยครับผม mod ครอบครัวก็จะมีอยู่ทั้งหมดประมาณนี้นะครับผม ก็คือเมื่อเราเสกวิลเลเจอร์แบบธรรมดาหนึ่งตัว ถ้าเป็นปกติแล้ววิลเลเจอร์มันจะออกมาเป็นแบบ original แบบ Minecraft เลยนะ แต่ถ้าผมลง mod เนี้ย วิลเลเจอร์จะเปลี่ยนสีสันไปเลยนะก็นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยแต่เสียงก็ยังคงเดิมนะ มีทั้งผู้หญิงผู้ชายนะผม แล้วก็เราสามารถไปจีบได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับผม อย่างเช่นคนเนี้ย จะสังเกตในตรงหัวใจนะผมตอนนี้เรายังไม่รู้จักกันนะแล้วก็ไม่ได้มั่นกันด้วยนะครับผม โอเคผมก็จะทำการคุยนะ เมื่อเราคุยกันถูกคอนะผม หลอด5ก็จะแบบนี้นะผม แต่เมื่อเราอยู่ดีๆไปจูบเขาเลยเนี่ย อุ้ยเงินเพิ่ม19บางคนก็ไม่ชอบในการจูบนะเช่นผู้ชายกับผู้ชายด้วยกัน
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないで。
นี่หัวใจก็จะลดนะผมอยู่ดีไปจูบเขาทำไมเขาไม่ได้ชอบผู้ชาย นี่อันนี้ก็จะไม่ชอบเราเลยนะ ลองคุยเรื่องตลกดิเผื่ออันนี้ชอบ โอเคมันก็จะลดมานะจาก -19 เป็น -11 ก็คือ มันก็คือชอบอะไรเรื่องตลกของเราแต่แบบ ช่างมันเถอะ แชทไปธรรมดาเลย ลองอันนี้ดิ ผมจะทำให้หัวใจกลับมานะ คิดไปเลย โอ้โหยิ่งไม่ชอบใหญ่เลยไม่ชอบอ่ะ ไม่ชอบมันก็มีเรื่องเลยมา เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นอุ้ย ผมแพ้มันว่ะ มันแรงเยอะจริงๆ แตก มันต้องเจอดาบเพชรนะ นี่ตายสักทีเวท เคมอดครอบครัวก็จะสามารถกำหนดได้นะครับผมว่า จะให้ผู้หญิงออกมาหรือว่าจะให้ผู้ชายออกมา อย่างเช่นผู้ชายเนี่ยจะมีเป็นตัวแทนสีฟ้านะครับผม ส่วนผู้หญิงจะเป็นตัวแทนสีชมพูนะ พอผมตั้งมาปุ๊บนี่เขาก็จะเป็นผู้หญิงเลย ส่วนคนนี้ก็จะกลายเป็นผู้ชายเลยนะผมส่วนอาชีพก็จะเป็นด้านบนเลยนะครับผม คนนี้ก็จะเป็นอาชีพ ต่างๆนะผมใน แบบที่ทำได้ เราไปดูอาชีพคนต่างๆกันเลย นี่อาชีพอะไร นี่เป็นเด็กนะ เด็ก ตบเด็กนะ เห็นว่าคำว่าชายนี้ต้องตบเด็กเลย โอเค เรา มอดนี้ก็จะมีลูกด้วยนะครับผม มีลูกนี้จะเป็นยังไงก็ นี่สมมุติว่าเราทำการ จีบคนนี้ติดนะ แล้วก็ แบบว่าแต่งงานสมมุติว่าเขาได้ลูกชายหรือลูกสาวเนี่ย มันก็จะ drop item นี้มานะ แต่ว่ามันทำยากมาก จากนั้นเราก็จะตั้งชื่อได้นะครับผม นี่อย่างเช่น ชื่ออะไรดี ชื่อทรี นี่เมื่อเราตั้งชื่อลูกก็จะเป็นทรีแล้วนะ นี่เมื่อเรากดมาดูลูกก็จะมีอายุประมาณ1นาทีนะผม ซึ่งสถานะตรงนี้ก็จะบอกชื่อบอกอายุแล้วก็ บอกว่าเป็นลูกของใครนะ คนนี้ เราไม่สามารถทิ้งลูกได้นะ นี่เมื่อเรา จะวางไอเทมมันก็จะไม่ สามารถทิ้งได้ แต่ถ้าเป็นดาบเนี่ย เราทิ้งได้ตามสบายเลยนะ มอดนี้ก็มีคนหลายรูปแบบเลยนะผม ลักษณะเอ่ยอะไรพวกนี้เอ่ยนะ นี่อย่างเช่นมาคุยเนี่ย เราสามารถสั่งได้นะว่าแบบ อยู่ตรงนี้ ตามฉันมา เขาก็จะตามเรามานะ เราสามารถชวนคนไปเที่ยวได้นะแบบนี้ สมมุติถ้าเราไปเชิญนักธนูเนี่ย แล้วแบบไปด้วยกันอ่ะ เวลาเล่นในโหมด Survival ผีเผลอไม่ต้องกลัวเลยนะ พวกซอมบี้ ไป แต่ถ้าเป็นคนอย่างนี้แบบไม่น่าจะทำอะไรได้นะ นี่คือปล่อยเป็นอิสระเลย ไปไหนก็ไป โอเค มอดครอบครัวมีอะไรเหลืออะไรมั่ง อ๋อ นี่ไง นี่คือสามารถ ฟื้นคืนชีพคนที่เราฆ่าไปนะ นี่ไอ้ธนูคนแรกที่เราฆ่าไป แล้วก็เด็กด้วย นี่เด็ก นี่เรา reverse กลับมาได้นะ แต่ว่าได้ไม่เยอะ นี่เมื่อกี้ไอ้นักธนูคนแรก ที่เราไปจูบเขา ไอ้ค่าตรงนี้ก็จะ reset ด้วยนะผม ถ้าเรา reverse เข้ากลับมานะ แล้วก็ reverse ไปเรื่อยดีกว่า รู้สึกผิดนะ ฆ่าคน เฮ้ย พังเลยนะผม ถ้าสมมติว่า เรา reverse คนเยอะเกินไป มันก็จะพังไปเลยนะ นี่เราก็รู้สึกว่า reverse คนกลับมาทุกคนแล้วนะ ทุกคนที่เราฆ่าไป ก็มีประมาณนี้นะผมสำหรับ mod ที่เปลี่ยน villager ธรรมดาให้กลายเป็น villager ที่มีสีสันมากขึ้น ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ปุ่ม Subscribe อย่าลืมกดกันด้วยนะครับ โอเค คลิปหน้าจะเป็นอะไรไว้เจอกันไปละ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっとももう戻れなくたって忘れないで。